สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในรายการ Walailak Moving Forward ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความพร้อม ศักยภาพและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นประจำทาง Walailak Channel ค่ะ และคุณผู้ชมคะ จากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ส่งผลกระทบในทุกๆภาคส่วนค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ในภาคส่วนของการศึกษาเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ ทำให้รัฐบาลเนี่ยก็ผ่อนปลนแล้วก็ปลดล็อกนะคะในหลายๆมาตรการให้ผ่อนคลายลงแล้วนะคะ ทำให้ตอนนี้ค่ะทางสถาบันการศึกษาหรือสถาบันอุดมศึกษาสามารถกลับมาเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองก็กำลังเตรียมพร้อมค่ะ ที่จะต้อนรับน้องๆ เพื่อเปิดภาคการศึกษาที่หนึ่งค่ะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุย แล้วก็ พูดคุยกับท่านอธิการบดีในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการต้อนรับน้องใหม่ Freshy Walailak หกสิบสาม ค่ะ ตอนนี้ผู้ร่วมรายการก็อยู่กับดิฉันแล้ว ขอต้อนรับศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ขอต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านอธิการคะ สถานการณ์ของโควิดเนี่ยน่ากลัวจริงๆค่ะ ตอนนี้ สถานการณ์ทั่วโลกแล้วก็ของไทยเป็นไงบ้างคะ
ฮะคุณฟ้าใสและท่านผู้ชมครับโรคเราวันนี้ก็ยังอยู่ภายใต้การคุกคามของการแพร่ระบาด
ค่ะ
โควิด สิบเก้า อยู่นะครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็เก้าล้านกว่าคนแล้วล่ะครับ
ค่ะ
เสียชีวิตไปก็ สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับ อันดับหนึ่งก็ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาประมาณสักสองล้านสองแสนคนเศษนะครับ
ค่ะ
ที่ติดเชื้อแล้วก็ยังมี ผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ย ในอัตราสูงในหลายรัฐทีเดียวนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วล่ะในอเมริกาเนี่ย แสนสองหมื่นกว่าคนนะครับอันนี้อันดับหนึ่ง
ค่ะ
อันดับสองนี่ก็ไปที่บราซิลนะซึ่งมีผู้ผู้ติดเชื้อไปแล้วประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนเศษนะครับแล้วก็ ก็เสียชีวิตไปนะครับห้าหมื่นกว่าคนทีเดียว ก็ถือว่าเสียชีวิตไปมากนะฮะ ส่วนที่ เสียชีวิตไปอันดับสามนี่ก็เป็นที่ ที่อังกฤษนะเสียชีวิตไป สี่หมื่นสองพัน คนเศษนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอินเดียเนี่ยติด มีผู้ติดเชื้อเนี่ย ตอนนี้ก็อัตราเพิ่มสูงขึ้น สี่แสน คนเศษอะไรเงี้ยแต่คนเสียชีวิตอย่างน้อยนะครับ นี่ก็สถานการณ์โลกยังน่ากลัว
ค่ะ
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเรื่องนี้ทำได้ดีมาก นะเพราะว่าเรามีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เสียชีวิตไปแปดสิบ ห้าสิบแปด นะครับแล้วก็ ยังมีผู้ที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลสักเจ็ดสิบเอ็ดคน นะนั่นก็ถือว่าที่ ที่ติดเชื้อก็หายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ยังมีขณะนี้นะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีมากว่า รายงานจากรัฐบาลเนี่ยนะครับ ว่า ยี่สิบแปด วันละที่เราปลอดนะจากการจากที่มีผู้ติดเชื้ออันเกิดจากการสัมผัสภายในประเทศนะคุณประสายก็ถ้าเป็นควอรันทีนสิบสี่
ค่ะ
รอบหนึ่งสิบสี่วันก็สองรอบละนะคนไทยไม่ติดเชื้อกันเองละที่ยังมีอยู่ขณะนี้คือคนไทยที่กลับจากต่างประเทศไปติดเชื้อมาจากต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ สัมผัสเชื้อจากต่างประเทศมาค่ะ
นะซึ่งซึ่งรัฐบาลเขาก็มีมาตรการในเรื่อง state quarantine เรื่องของ local quarantine ก็คือเข้ามาก็กักตัวละ
ค่ะ
นะก็ก็ไม่ให้ไปแพร่ระบาดที่ไหนเอาไปรักษาเสียนะครับอันนี้ก็ ช่วยนะทำให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศเนี่ยนะตอนนี้ก็ ถือว่า
สถานการณ์ดีขึ้น
ถือว่าควบคุมได้นะควบคุมได้นะเรา ยี่สิบแปด วันละเราต้องถือเลยว่าคนไทยปลอดเชื้อแล้วล่ะนะ
ค่ะ
คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยวันนี้ปลอดเชื้อแล้วล่ะนะทำได้ดีมากเมื่อเทียบกับ หลายประเทศนะที่เป็นประเทศที่ถือว่าอย่างอเมริกาเนี่ย ถือว่าเป็นประเทศชั้นนำมี เรื่องของสาธารณสุขระดับโลกหมอเก่งระดับโลกอาจารย์ โรงพยาบาลก็ระดับโลกอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยก็ สูญเสียยับเยินครับ อันนี้เป็นเป็น เรื่องของมาตรการเชิงนโยบาย
ค่ะ
นะที่ที่ทำผิดพลาดไปเชิญครับคุณพระชัย
ค่ะ ท่านอธิการคะ พอสถานการณ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ทางรัฐบาลก็ผ่อนคลายปลดล็อกหลายๆอย่างขึ้น ทำให้ทางมหาวิทยาลัยเราเองสามารถที่จะกลับมาเปิดการศึกษาจัดการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยได้แล้ว
ขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ผ่อนคลายไปเยอะนะ
ค่ะ
เช่นเรื่องของ การเคอร์ฟิวไม่มีละ
ค่ะ
นะเรื่องเรื่องของการ
ปลดล็อกดาวน์สถานที่ด้วยค่ะ
เดินทางเนี่ยนะครับก็ก็คนในประเทศก็เดินทางได้สะดวกมากขึ้น
ค่ะ
อย่างเช่นเครื่องบินเนี่ยก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะต้องจะต้องนั่งแถวเว้นแถวนะตอนนี้ก็ไม่ต้องละก็นั่งติดกันได้แต่ก็ยังให้ใส่หน้ากากอยู่นะครับอันนี้ก็ถือเรื่องเรื่องการป้องกันก็ยังต้องทำอยู่นะครับต้องระมัดระวังนะไม่ประมาทกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับสถาบันการศึกษาเนี่ยก็ชัดเจนแล้วล่ะบอกตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมไปเนี่ยก็ให้เปิด การเรียนการสอนได้
ค่ะ
แต่การเรียนการสอนก็ทำได้ทั้งสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็สอนออนไลน์ก็ได้หลายแห่งนะครับก็เทอมแรกเนี่ยก็ประกาศกันว่าจะจัดการเรียนการสอนออนไลน์
ค่ะ
หรือบางแห่งจะจะสอน ให้นักศึกษาเข้าคลาสนะครับเข้าห้องเรียนเลยก็ได้หรือสอนปนๆกันก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ทำได้ทั้งสองสามอย่างนะครับจากการสำรวจของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเราก็พบว่า นักศึกษาอยากกลับมามหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ตอนที่เทอมสามเนี่ย
คิดถึงบรรยากาศมหาลัยแล้ว
ตอนเทอมสามคุณฟ้าใสเราก็สอนไปได้ครึ่งเดียวนะครึ่งเทอมแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องหยุดแล้วก็สอนออนไลน์ก็เราก็พยายามทำจนเสร็จแล้วก็เรียบร้อยดีแล้วก็แต่ปรากฏว่านักศึกษาก็
ค่ะ ค่ะ
ส่งสัญญาณมาว่า อยากกลับเข้ามาห้องเรียนอะอะไรเงี้ยนะครับเราก็
ค่ะ
ติดตามข้อมูลต่างๆอยู่นะฮะและพอพอเปิดเทอมหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราก็พิจารณากันว่าตกลงว่าจะจัดการเรียนการสอนยังไงนะครับคือถ้าสอนออนไลน์เนี่ยในแง่มหาวิทยาลัยก็ค่อนข้างจะค่อนค่อนข้างจะมีภาระน้อย
ค่ะ
ถามเพราะอะไรก็เพราะให้นักศึกษาอยู่บ้านกันหมดเลย ก็คุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกหลานไปกันนะครับส่วนเราก็ดูแลเฉพาะเรื่องของการสอนเรื่องการระบบสื่อการสอนอะไรอย่างนั้นก็ก็แค่นั้นแต่ไม่ต้องดูแลนักศึกษานะแต่ว่าพอนักศึกษามาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยชีวิตของนักศึกษาเนี่ยตลอดเวลาที่อยู่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยเราหรือแม้กระทั่งเวลาพักผ่อนเรายังต้องดูแล
ค่ะ ค่ะ ค่ะดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ต้องดูแลทั้งหมดเลยนะ ต้องทำหน้าที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะต้องดูแลหมดภาระก็เยอะกว่าเยอะใช่
ค่ะ
แต่ว่าจากที่เราตรวจสอบแล้วก็พบว่าทางนักศึกษาเขาอยากอยากเข้าห้องเรียน โดยเฉพาะนักศึกษาใหม่นะตื่นเต้นมากจบมหก
ค่ะ
มาเนี่ยได้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วปรากฏว่าต้องไปเรียนออนไลน์อีกนะอยู่กับบ้านอีกไม่ได้เข้าไม่เจอเพื่อนไม่เจออาจารย์ไม่เห็นบรรยากาศมหาวิทยาลัยมันเหมือนกับไม่มีชีวิตมหาวิทยาลัย
ค่ะขาด
เขาก็ยิ่งอยากมาใหญ่เลย
ขาดสีสันไป
เออโดยเฉพาะปีหนึ่งอยากอยากอยากเข้ามามหาวิทยาลัยมากนะ
ค่ะ
หลังจากเราทบทวนกันหมดแล้วเราก็คิดว่า สถานการณ์ในประเทศก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ เราก็จะผ่อนปลนนะ
ค่ะ
เราก็จะเปิดการเรียนการสอนนะโดยให้นักศึกษาเข้าห้องเรียน
ค่ะ
มาเรียนในห้องเรียนแต่ก็ยังยังยึดถือแนวทางการป้องกันนะหนึ่งนักศึกษาทุกคนจะต้องใส่หน้ากากล้างมืออะไรเงี้ยนะฮะนะก็ก็
ค่ะ ก็เป็น New Normal ไปค่ะ
ก็ก็ระมัดระวังกันนะครับแล้วก็มีการคัดกรองนะ
ค่ะ
จุดต่างๆก็ยังมีจุดคัดกรองอีกเพื่อเพื่อให้มั่นใจว่าเราไม่ประมาทนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ เรื่องของการ จัดการเรียนการสอนก็พยายามให้นักศึกษานั่งห่างกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เพื่อให้มั่นใจว่าเราเป็น
ค่ะ
ทำตามนโยบายของรัฐบาลแต่ก็มีปัญหาพอสมควรนะคุณฟ้าใสท่านผู้ชมฮะเพราะว่าพอตั้งให้นั่งห่างห้องเรียนไม่พอนะ
ค่ะท่านอธิการคะ
ไม่มีมหาวิทยาลัยที่ไหนจัดห้องเรียนไว้เกินสำหรับโควิดอ่ะไม่มีที่ไหนนะจัดห้องเรียนเผื่อสำหรับโควิดนะครับ
ค่ะ
อย่างบางแห่งก็ เขาต้องสอนปนๆกันนะคือบางวิชาให้มาเข้าห้องเรียนเพราะต้องจัดนักศึกษาเคยเรียนห้องเดียวต้องจัดเป็นสองห้องอะไรเงี้ยก็เลยต้องอีกครึ่งหนึ่งวิชาอีกครึ่งหนึ่งให้ไปเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยเขาต้องทำกันอย่างนั้นแต่ของเราก็แก้ไขปัญหานะ
ค่ะ
คุณฟ้าใสแล้วก็ท่านผู้ชมโดยเฉพาะท่านผู้ปกครองฮะอยากจะเรียนให้ทราบเราพยายามที่สุดอะที่อยากจะดูแลนักศึกษาให้ดีแต่ว่า
ค่ะยังไงคะท่าน
เราก็อยากให้นักศึกษาอยู่ในห้องเรียนนะฮะเช่นห้องหนึ่งเป็นสองห้องเนี่ยเราก็จะบอกอาจารย์ว่าอาทิตย์นี้นะเข้าห้องนี้อีกอาทิตย์หนึ่งก็เข้าห้องอีกสองนะสลับกันนะให้นักศึกษาได้เห็นอาจารย์ตัวเป็นๆนะ
อ๋อ ได้เรียนเหมือนกันแต่แค่คนละช่วงเวลาเท่านั้นเอง
แต่แต่ว่าห้องมันไม่พอเพราะงั้นมันอาจจะต้องเรียนกันถึงวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเพื่อให้ห้องมันเพื่อให้สามารถเรียนได้ครบนะตามหลักสูตรหรือว่ารุ่นพี่ๆเนี่ยอาจจะต้องไปเรียนตอนเย็นทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีอย่างนั้นบ้างก็ต้องขอเรียนท่านผู้ปกครองว่าถ้าได้ทราบข่าวคราวว่าเนี่ยมันมีการจัดการเรียนการสอนแบบนี้เนี่ยก็มันไม่มันไม่สะดวกจริงก็ต้องยอมรับนะครับก็สถานการณ์โควิดมันบังคับให้เราต้องระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความเห็นใจความเข้าใจด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะพยายามทำนะคุณพระสายฮะ
ค่ะ
ผมก็ปรึกษากับทีมงานแล้วบอกเราจะพยายามจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนอย่างนี้แหละนะแต่ถ้าเราพบว่ามัน มีเรื่องปัญหาอุปสรรคแล้วนักศึกษาไม่ค่อยคอมเพลนหรือไม่ค่อยพอใจเนี่ยเราก็ดูว่าเราแก้ได้ไหมอันไหนแก้ได้เราจะรีบแก้แต่ถ้าแก้ไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนนโยบายเลย
ค่ะ ค่ะ
ประกาศงดสอน
มีแผนสำรองไว้ค่ะ
ในห้องเรียน ก็ก็เรามีแผนแล้วล่ะก็ก็จะงดการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วค่อยกลับไปเรียนออนไลน์กัน
เรียนออนไลน์เหมือนเดิมค่ะ
ก็จะทำแบบนั้นนะครับเพราะงั้นต้องก็เราก็ต้อง ดำเนินการไปแล้วก็ติดตามไปเรื่อยอย่างใกล้ชิดนะครับเป็นอย่างนั้นแต่ก็ต้องให้ผู้ปกครองเข้าใจหน่อยว่าการทำภายใต้สถานการณ์แบบนี้มันยุ่งยากจริงๆมันยุ่งยากมากนะแล้วก็เราก็ต้องดูแลเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ระบบอินเทอร์เน็ตระบบ ไวไฟ และมหาวิทยาลัยของเราไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นมหาวิทยาลัยออนไลน์
ค่ะ
นะเราก็ไม่ได้เราก็ลงทุนพอสมควรแต่ไม่ได้ลงทุนสำหรับจะสอนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็มีปัญหาเวลาจะใช้นะครับมันก็ไม่ได้สะดวกมันก็ติดขัดอยู่บ้างอันนี้ก็ต้องเรียนนะฮะให้ทางผู้ปกครองและนักศึกษาได้ได้ได้เข้าใจข้อจำกัดของเราจริงๆแล้วผมเชื่อว่าเกิดทุกแห่ง
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยปิดทุกแห่งในประเทศไทยเนี่ยเกิดเกิดอย่างเดียวกันแล้วเพราะรัฐบาลเขาไม่ได้ให้งบประมาณเรามา จัดเตรียมเขาเรียกว่า
ในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ
ระบบการเรียนการสอนออนไลน์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่มีนะครับอันนี้ก็เรียนเรียนเป็นพื้นฐานให้ทราบเราก็จะเปิดให้ นักศึกษาเนี่ยผู้ปกครองพานักศึกษาเข้าหอพักวันที่สิบกรกฎาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแล้วช่วงตอนบ่ายก็ผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็จะพบนะกับผู้ปกครอง
ค่ะ
นะผู้ปกครองก็ต้องเข้าใจนะครับเคยเพาะเคยเข้าในหอประชุมใหญ่ห้องเดียวตอนนี้จะกระจายไปห้องต่างๆอีกหลายหลายตึกนะครับ
ค่ะ
เพื่อเพื่อเว้นระยะห่าง
ถือเป็นโอกาสที่ท่านผู้ปกครองจะได้เห็นว่าน้องๆเรียนในห้องเรียนแบบไหน Smart Classroom ของเราด้วยค่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นนะก็ก็เราก็ต้องก็ก็เลยจะต้องจัดให้ผู้ปกครองเนี่ยไปไปนั่งฟังแล้วคือถ่ายทอดนะ
ค่ะ
ในในหลายๆห้องนะครับพอถึงวันที่สิบเอ็ดเราก็จะมีปฐมนิเทศ
ค่ะ
นักศึกษาใหม่เลยนะตั้งแต่ แปดโมงครึ่งลงทะเบียนแล้วก็จะมีรายการ ของส่วนกิจการนักศึกษาเขาก็
ค่ะ
ตอนผมมาผมคิดว่าไว้รักนี่มีเพลงเพราะๆตั้งสิบห้าเพลงนะ
ค่ะ
แล้วนักศึกษาก็ไม่เคยรู้จักเราก็ถือโอกาสต้อนรับนักศึกษาก็เอาวงเอาเอาวงดนตรีของนักศึกษาเรานะบรรเลงเพลงมหาวิทยาลัยให้ฟังซะหน่อยเป็นการ
ค่ะ
เป็นการต้อนรับนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ให้ความรู้หน่อยก็เชิญรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิรันดรมาแทนนะท่านเก่งมากท่านจะมาพูดเรื่องตาน้ำแห่งความรู้แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์นะ
ค่ะ ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปมากเรื่องปัญญาประดิษฐ์เป็นยังไงเนี่ยท่านก็จะมารู้ หลังจากนั้นก็ ผู้บริหารนะอธิการบดีรองอธิการบดีคณบดีนะครับก็จะ กล่าวต้อนกล่าวต้อนรับนักศึกษานะครับ
ค่ะนำทีมโดยท่านอธิการค่ะ
กล่าว กล่าวต้อนรับนักศึกษานะเขาเรียกว่าปฐมนิเทศอย่างนั้นแต่นะเป็นเป็นเป็นการกล่าวต้อนรับนักศึกษาทั้งหมดนะส่วนช่วงบ่ายก็จะมีกิจกรรมของส่วนกิจการนักศึกษากิจกรรมของศูนย์บริการวิชาการนะครับบริการการศึกษานะฮะ แล้ววันที่สิบสองก็จะเป็นรายการที่นักศึกษาสำนักวิชาต่างๆเนี่ยพบพบอาจารย์ในหลักสูตร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆวันที่สามกรกฎาคมก็เรียนกันแล้วล่ะ
ค่ะ
ปีนี้ไม่มีรับน้องนะฮะบอกท่านผู้ปกครองว่าปีนี้รับน้องเนี่ยเราจะเลื่อนไปเป็น ต้นเทอมสองนะฮะแต่การรับน้องของของ
ของ Walailak ค่ะ
Walailak เนี่ยก็มาเป็นการรับน้องแบบสร้างสรรค์นะเราเน้นหลักนิยมกตัญญูรู้วินัยใจอาสาพัฒนาภาวะผู้นำกิจกรรมต่างๆก็จะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะไม่มีการรับน้องโหดไม่มีการรับน้องแบบไม่สร้างสรรค์แน่นอนนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วในเรื่องของเอ่อต้องให้ท่านอธิการให้ความมั่นใจกับท่านผู้ปกครองอีกสักนิดนึงค่ะว่าถ้าส่งน้องๆมาเรียนตอนนี้เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เราสามารถจะจัดการเรียนการสอนแบบนี้ได้ก็เนื่องจากว่า Walailak เองไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
อันนี้
ค่ะ
เราเป็นเขตปลอดเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตั้งแต่ต้นนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร อาจารย์หรือว่านักศึกษานะเราเราก็ปลอดเชื้อมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ดำเนินการดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องที่น่ายินดีจะเรียนท่านผู้ปกครองนะครับให้ทราบนะครับว่า
ค่ะ
การรับนักศึกษาใหม่ปีนี้นะเป็นเรื่องที่ มหาวิทยาลัยเราทำงานหนักมากโดยเฉพาะทีมผู้บริหารนะครับทำงานกันหนักมากนะครับแล้วตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นอธิการบดีเนี่ย
ค่ะ
นโยบายหลักของเราก็ปฏิรูปการเรียนการสอน
ค่ะ
นะเพื่อที่จะทำให้ นักศึกษาของเราเนี่ยครับเป็นนักศึกษาที่มีทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์คิดนอกกรอบนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นพวกนักศึกษาที่เก่งท่องจำอยู่เหมือนเดิมนะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาเนี่ย นักศึกษาไทยเนี่ยเรียนก็เรียนแบบท่องจำเก่งก็เก่งท่องจำ
ค่ะ
คิดวิเคราะห์สังเคราะห์เนี่ยน้อย เราก็เลยปรับปฏิรูประบบการเรียนการสอนเอา
ค่ะ
เอาระบบของอังกฤษเขาเรียก United Professional Standard Framework เอามาใช้นะครับแล้วตอนนี้อาจารย์เราทุกคนก็ผ่านการอบรมนะกรอบ ยู เค พี เอฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเราก็เริ่มการเรียนการสอนโดยใช้กรอบ
ค่ะ
ยู เค พี เอฟ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวิชาทุกวิชาเลยนะครับแล้วก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ค่ะ
เป็นที่น่ายินดีขณะนี้เรามีอาจารย์ของเราที่ผ่านการอบรม ยู เค พี เอฟ เนี่ยได้รับประกาศนียบัตรนะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบหกท่านนะ นะเป็น เป็นประกาศนียบัตรระดับ Senior Fellow หรือถ้าเทียบกับคล้ายๆรองศาสตราจารย์ทางการสอนนะ
ค่ะ
สี่สิบท่าน แล้วก็ทางด้านทางด้าน ทางด้าน Fellow นะ Fellow เนี่ยนะอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกท่านนะครับก็ถือว่ามากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
มากที่สุดในประเทศไทย
เราจริงจังมากกับเรื่องนี้
แล้วก็ และภายในปีนี้ก็น่าจะได้มีอาจารย์เราได้รับประกาศนียบัตร ยู เค พี เอฟ จากประเทศอังกฤษเนี่ยคงไม่น้อยกว่าสองร้อย
ค่ะ
นะแล้วก็คงพูดได้ว่าคงเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวในประเทศไทย นะที่ ประกาศใช้การเรียนการสอนใน ภายใต้กรอบ ยู เค พี เอส เอฟ นะครับแล้วจริงจังทีนี้มันมันมันมีผลอย่างไงเนี่ยท่านผู้ชมใช่ไหมท่านผู้ชมอาจจะยังอยากจะรู้เพิ่มเติมหน่อยว่าที่
ค่ะ มันดียังไงคะ พอนำ ยู เค พี เอส เอส มาใช้แล้วเนี่ยค่ะน้องๆเนี่ยมี feedback ยังไงบ้าง
ที่ที่ผม ที่ผม ที่ผมบอกว่ามันดีเนี่ยมันดียังไงนะครับอันนี้ต้องไปดูผลลัพธ์นะ
ค่ะ
ผลสัมฤทธิ์จากการเรียน จากการเรียนปีหกสองเมื่อเทียบกับปี
ค่ะ
ปีก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะอันนี้ก็ได้ทราบผลมาแล้วด้วยความน่ายินดีทีเดียว ก็คือว่า เด็กที่เรียนปีหกสองเนี่ยนะครับทั้งสามเทอมเนี่ยนะอัตราการตกออกเนี่ยนะครับ ตกออกกลางคันเนี่ยเขาเรียก drop out นะนะจากที่เคยมีอัตราสูงปีหนึ่งเป็น
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้เหลือ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงหนึ่งนะเหลือเหลือสิบกว่าคนอะไรเงี้ยนะครับ
ด้วยซ้ำค่ะ ค่ะ
แล้วเด็กที่ได้คะแนน หนึ่งจุดห้า ถึงสองเนี่ยตอนนี้ก็เหลือ หกสิบหกคน สี่ สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อปีที่แล้วนี่ก็
ก็ยังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยอยู่
เมื่อปีที่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับนี่ลดลงมาเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ที่น่ายินดีก็คือว่า นักศึกษาที่ได้คะแนนนะครับสองถึง สองจุดห้า เนี่ยก็ก็น้อยนะ เมื่อกี้ สอง
ค่ะ
หมายความว่า สองแล้วก็ต่ำกว่าสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าถึง หนึ่งจุดเก้าเก้าเนี่ยอยู่
หนึ่งจุด ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าสองเนี่ยไปถึง สองจุดห้า เนี่ย ก็มีเพียงแค่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่พอไป สองจุดห้า ถึงสามเนี่ยขึ้นมี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามไปถึง สามจุดห้า มี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็มากกว่า สามจุดห้า เก่งมาก ใครมาเรียนมหาวิทยาลัยได้ สามจุดห้า ขึ้นไปแล้วคุณก็เกียรตินิยมนะ
ค่ะ
สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้เราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเรามีนักศึกษาประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วเด็กปีหนึ่ง
ค่ะ
เรียนได้คะแนน สามจุดห้า ขึ้นไป ถ้าบอก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนี่ฝากผู้ปกครองจำตัวเลขง่ายๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยรักปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับนะ ได้ สองจุดห้า ขึ้นไปเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเด็กเราเก่งจริง
ค่ะ
นะตอนนี้เรียนดีขึ้นมากนะครับจากไอ้การปฏิรูประบบการเรียนการสอนและทีนี้เราไปประเมินอาจารย์อีกว่าอาจารย์ของเราเนี่ยให้นักศึกษาประเมินดูซิที่สอน
ค่ะ
ยู เค พี ซี เอฟ เราเป็นยังไง ปรากฏว่าเรามีอาจารย์ที่ได้รับคะแนนเนี่ยเขาเรียกดีเยี่ยมอ่ะ สี่จุดห้า ขึ้นไปถึงห้าเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
และมีอาจารย์ที่ได้คะแนนประเมิน สี่ถึง สี่จุดห้า เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รวมแล้ว หกสิบนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อาจารย์เราสอนอยู่ในเกณฑ์ดีมากดีเยี่ยม นี่ก็สุดยอดอ่ะ มีอาจารย์ได้คะแนนต่ำกว่าสี่ไม่กี่คนอ่ะนิดหน่อยนะซึ่งเราก็จะพัฒนาต่อไปอันนี้มันสัมพันธ์กันมากครับคุณฟ้าใสแล้วก็อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาจารย์มาปรับระบบการเรียนการสอนภายใต้กรอบ ยู เค พี ซี เอฟ ทำให้นักศึกษามีทักษะการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์มีการสอนแบบ Project Based Case Based นะครับแล้วก็ Problem Based ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ใช้ห้องเล็กนะ
ค่ะ
ใช้ห้องเล็กในการสอน แล้วก็เป็นห้องเรียนอัจฉริยะเด็กสนุกสนานมากเด็กชอบ
ค่ะ
ผลการเรียนดีขึ้นนะอย่างทันตาเห็น เดิมเนี่ยคุณฟ้าใสแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
ค่ะท่านอธิการคะ
ผมเนี่ย ตั้งตั้งใจว่าปีหกสี่นะ เด็กเข้าปีหกสี่เนี่ย นะเราก็จะประกาศ ว่า set zero เด็ก drop out จากการเรียนไม่ได้หมายความว่าเด็กที่เข้ามาแล้ว ต้องออกกลางคันเพราะเรียนไม่ได้เนี่ย เราจะให้เหลือศูนย์นะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนใจนะ บอกไม่รอแล้วปีหกสี่จะเอาปีหกสามนี่แหละ <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะหมายความว่าเด็กที่เข้าปีหกสามปีนี้แหละ
ค่ะ
นะเราบอกเราจะ set zero แล้วนะ ว่าเด็กปีหกสามเนี่ยจะไม่ให้มีเด็กต้องตกออกกลางคันเพราะเรียนไม่ได้นี่กำลังปรึกษากันอยู่นะ
ค่ะ
ว่าจะเอาจริงเอาจังนะคือของเราไม่ใช่ระบบการเรียนการสอนดีอย่างเดียวนะเรามีระบบการดูแลเด็กด้วย
ค่ะ
ดูแลให้ใกล้ชิดนะครับแล้วปีนี้ผมก็เพิ่มกลไกอันหนึ่งเรียกว่ากลุ่มเพื่อนอาทรเพื่อน เด็กสักจัดเป็นกลุ่มละยี่สิบคนนะครับให้ดูแลกันเองถ้าไปเรียนหนังสือ วิชานี้เด็กคนไหนเข้าใจดีก็ติวให้เพื่อนนะครับหรือว่ามีเพื่อนบางคนชอบตื่นสายไปเรียนไม่ทันก็ให้มีเวรเพื่อนปลุกอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ช่วยกันปลุก
ช่วยกันปลุกนะจะได้ไปเรียนทันอะไรเงี้ยอันนี้เราก็พยายามสร้างกิจกรรมที่ดีให้ให้กับเด็กๆให้เขาดูแลกันเองนะฮะก็เชื่อว่าจะทำให้
<laughs> ค่ะ
เด็กมีชีวิตที่อบอุ่นมากขึ้น
ค่ะ
และอาจารย์ก็จะดูแลใกล้ชิดทุกสัปดาห์ก็จะอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะชวนนักศึกษามาพบปะพูดคุย
ค่ะ
นะแล้วก็ติดตามใกล้ชิดนะครับ นอกจากนี้อยากจะเรียนท่านผู้ปกครองครับว่าเรื่องภาษาอังกฤษเป็นไม้เบื่อไม้เมายาขม
ของเด็กไทย
รวมทั้งฟ้าใสด้วย <laughs> อะไรอย่างนี้นี่ประจานไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับ คือเด็กไทยเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษนะตอนนี้เราก็ทุ่มเทมาก เราตั้งสำนักพหุภาษามาแล้วจ้างอาจารย์ต่างชาติมานะครับตอนนี้ อาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษนะครับมีอาจารย์ไทยคนเดียว
ค่ะ
<laughs> นะครับ ต้องไปคิดเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเป็นอาจารย์ต่างชาติเลยเป็นอาจารย์ต่างชาติหมดนะนะแล้วก็
ค่ะ
เขาเคยสอนกันการเรียนการสอนภาษาอังกฤษพื้นฐานเนี่ยอยู่ปีเดียวสามเทอมตอนนี้เราขยับเป็นสองปีหกเทอม
ค่ะ
นะแล้วพอขึ้นปีสองเราก็จะให้อาจารย์ทุกวิชาเนี่ยสอนเป็นภาษาอังกฤษ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอขึ้นปีสามขึ้นไปก็จะให้สอนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลักสูตรภาษาไทยเนี่ยนะครับแต่จะสอนเป็นภาษาอังกฤษเยอะขึ้น
ค่ะ
ก็ ให้ผู้ปกครองมั่นใจฮะลูกหลานท่าน จะรู้จะรู้จะเข้าใจภาษาอังกฤษดีขึ้นแล้วก็
สามารถใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้
โอ้ทีนี้ไปได้ทั่วโลกเลย
ค่ะ
นะเดินทางไปได้ทั่วโลกเลยนะครับก็เราให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้มากนะเพราะฉะนั้นก็ อยากจะเรียนยืนยันนะครับว่าลูกหลานของท่านเนี่ยมาเรียน ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราจะดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนลูกหลานของเรานะครับอาจารย์เองก็
ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ
ปฏิรูปการเรียนการสอนใหม่นะทำให้เด็กได้ความรู้เยอะนะขณะเดียวกันก็เราก็พัฒนาห้องเรียนเป็นห้องเรียนอัจฉริยะ
ค่ะ
นะฮะห้องแลบก็ห้องแลบอัจฉริยะถ้าท่านผู้ปกครองห่วงใยเรื่องของอะไรความปลอดภัยนะ
ความปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ปกครองมามาส่งนักศึกษาวันที่สิบเนี่ยมาดูเลยหอพักเรานะครับตอนนี้ผมสั่งล้อมรั้วใหม่หมดเลยนะครับ
ค่ะ
มิดชิดเลยก็ไม่มีแล้วครับตอนนี้จะเข้าจะออกต้องผ่าน เรียกป้อมยามตรวจนะกันเข้มข้นนะครับแล้วก็มีกล้อง
ค่ะ
ซี ซี ที วี นะคอยดูแลความปลอดภัยนะของนักศึกษาชัดเจน แล้วเด็กปีหนึ่งเนี่ยก็น่ายินดีมากในอดีตเนี่ยเด็กปีหนึ่งมาแล้วก็มาขี่มอเตอร์ไซค์กัน
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าก็มีบาดเจ็บบางทีมีเสียชีวิต
มีอุบัติเหตุนะคะ
ก็ เราก็แก้ไขมาเป็นปีที่สองไปแล้วล่ะว่าเราเอารถยนต์ไฟฟ้ามา มาให้นักศึกษา มาใช้นะไปเรียนหนังสือเนี่ยโดยเฉพาะปีหนึ่งเนี่ยเราเข้มงวดเลยไม่ไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ก็ปีที่แล้วก็ไม่มี
ค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุ
ไม่มีปัญหาเรื่อง
ค่ะ
เด็กเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บเพราะการใช้มอเตอร์ไซค์ของปีหนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ปีอื่นยังมีอยู่ <laughs> นะครับเขาไม่เคยฟังเท่าไหร่รุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่ยังดื้อๆอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่ปีหนึ่งเขาก็น่ารักดีเขาเชื่อฟังดีก็ก็ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้อง
ค่ะ
วิตกกังวลนะครับเราก็ดูเราก็ดูแลได้ดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราภูมิใจมากนะครับวันนี้ก็มหาวิทยาลัยเราก็ เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวนะ
ค่ะ
มีสวนสาธารณะเราเรียกว่าสวนไวรักเนี่ย พื้นที่ใหญ่ที่สุดจะสองร้อยห้าสิบห้าไร่นะครับใหญ่ที่สุดในมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับแล้วเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ไปเดินดูนะต้นชัยพฤกษ์กำลังออกดอกสวยจ้ะนะก็หมายว่าจะเป็นทั้งสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในมหาวิทยาลัยแล้วก็จะเป็นสวนสาธารณะที่สวยที่สุดในมหาวิทยาลัยด้วยนะ
ค่ะ
นะของของประเทศไทยงั้นสิ่งแวดล้อมไม่ต้องห่วงนะแล้วตอนนี้ก็เรามีอุทยานพฤกษศาสตร์
พฤกษศาสตร์ค่ะ
มีมีพื้นที่จริงๆพื้นที่รวมกัน สามพัน กว่าไร่แต่พื้นเป็นพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยก็ประมาณสัก สามพัน ร้อยไร่นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ไปพัฒนามีลานกางเต็นท์นะครับแล้วก็ ทำสวนสมุนไพรสวยจ้ะนะครับเพราะงั้นใครมามหาวิทยาลัยรักเนี่ยสิ่งแวดล้อมดีใครอยากไปเดิน
ค่ะ
เล่นในพื้นที่สวยงามก็ไปสวนไวรักถ้าใครอยากไปเดินแล้วมีป่าก็ไปที่อุทยานพฤกษศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับและข่าวดีมากๆอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ตอนนี้เฟสหนึ่งเราเสร็จละนะปีหกสาม
ค่ะ ค่ะ
หกสี่ หกห้าเนี่ยก็จะทำเฟสสองนะและประมาณสักปลายปีหกสี่ก็น่าจะเปิดให้บริการได้สักหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะงั้น นักศึกษามาอยู่มหาวิทยาลัยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยไปในฐานะเจ้าของโรงพยาบาลเห็นไหมครับ
อืม
<laughs> ไม่เหมือนกับคนไข้ทั่วไปนะ
ค่ะ
เพราะนี่เป็นโรงพยาบาลของเราเนี่ย
แล้วก็พี่ๆก็จะคอยดูแลน้องๆอย่างดีด้วยนะคะ
ครับ
ใครที่คิดว่าตัวเองอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยตอนอยู่หอพักกลางคืนเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเรามีสายตรวจดูแลด้วย
โอ้ตอนตอนนี้ตอนนี้รถพยาบาลหลายคัน
ค่ะ
ทำไมหลายคันมีคนบริจาคหลายคัน <laughs> อย่างนี้นะครับก็เลยทำให้เรามีรถบริการพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วก็ถ้าคนไข้ข้างนอกเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเราส่งรถพยาบาลไปรับได้อีก
ค่ะ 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 ใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงค่ะท่านอธิการขาน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็เรามีโรงพยาบาลสัตว์เล็กให้บริการด้วย
โอ้ตอนนี้ตอนนี้
ค่ะ
วิทยาลัยสัตวแพทยศาสตร์นานาชาติของเรานะครับเป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะที่เป็นนานาชาตินะครับเรามีโรงพยาบาลสัตว์เล็ก
ค่ะ ค่ะ
เราเปิดให้บริการ จะสองปีแล้วมั้งแล้วเราก็มีโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่กำลัง
ค่ะ
กำลังจะให้บริการเร็วๆนี้สมบูรณ์นะเพราะปีนี้เนี่ยวิทยาลัยสัตวแพทย์ก็เปิดรับนักศึกษา สาม สิบสอง คนนี่ก็ทราบจากทางคณบดีได้ครบละอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าได้รับความสนใจได้รับความนิยมดี
ค่ะ
แล้วก็มีผู้มารับบริการพาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมารักษาเยอะฮะถามว่าทำไมโอ้ที่นี่เครื่องมือทันสมัยมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีคลินิกที่ไหนในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะจะมีเครื่องมือนะอุปกรณ์ที่ทันสมัยเท่ากับโรงพยาบาลสัตว์เล็กของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ไม่มีนะครับ
ที่ทันสมัยเท่าเราแล้ว ค่ะ น้องๆ คะ นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มหาวิทยาลัยจัดไว้เตรียมพร้อมสำหรับต้อนรับน้องๆ นะคะ ฉะนั้นไม่ใช่แค่น้องๆ ค่ะ ที่ตื่นเต้นกับการที่จะเข้ามาเป็นเฟรชชี่ใหม่ พี่ๆ อาจารย์รวมถึงท่านอธิการเองก็ตื่นเต้นด้วย
เอ้า ปีสองปีสามปีสี่นะรวมทั้งนักศึกษาบางหลักสูตรปีห้าปีหกก็นะก็ตื่นเต้นจะกลับมามหาวิทยาลัยกันแล้ว
ค่ะ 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 ก็ทางเราก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆ นะคะ เฟรชชี่ปีหนึ่งนะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกท่านเข้ามาในรั้วมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ และนี่ค่ะเป็นเรื่องราวทั้งหมดของการต้อนรับนักศึกษาใหม่นะคะ เฟรชชี่ Walailak’63 ค่ะ ในรายการ Walailak Moving Forward วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรสมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นอย่างมากเลยค่ะ วันนี้ที่มาพูดคุยกับเรานะคะ ตอนนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ ดิฉันและท่านอธิการ พร้อมกับทีมงานของ Walailak Channel ทุกคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันครั้งหน้านะคะ ในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ เวลาเดิมค่ะ บ่ายสามโมงตรงกับดิฉันฟ้าใสชนชนกบุญนนท์ในตอนที่มีชื่อว่า Freshy Walailakมีสิทธิ์รักษาพยาบาลอะไรบ้างนะคะ ในรายการ Walailak Moving Forward สวัสดีค่ะ